สวัสดีครับทุกคนมีอยู่ช่องกิตงาย Channel นะครับผมและวันนี้ทุกคนก็อยู่ในรายการตบเม็ดส้มจะล้มได้ไหมนะครับผมซึ่ง อี พี นี้นะครับเราจะมาหนึ่งหนึ่งกับ Qi ที่เป็น Qi อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมก็ชื่อว่าเบบี้กลางอาณาเขตนะครับผมวันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกับเขาด้วย skin แจกฟรีที่มีไม่นานนี้นะครับผมก็คือ Qi S Dreamer นั่นเองนะครับก็คือตัวนี้นะครับผมนี่
I am Chi.
รับได้ฟรีตั้งแต่วันที่ สามสิบ จนถึงวันที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดกันนะบอกเลยว่าของฟรีไม่ได้มีบ่อยๆ skin สวยด้วยจะเรียกว่า skin แป้งสามป่องซาวก็ได้เพราะ zata ผมก็โดนเรียกว่า skin กิตงายเหมือนกันโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Qi อันดับหนึ่งเม็ดส้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเบบี้กลางอาณาเขตนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เขาเล็กๆน้อยๆนะครับผมตามฉบับรายการตบเม็ดส้มจะล้มได้ไหมของเรานั่นเองนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับอยู่ไหมเอ่ย
อยู่ครับ
โอเคครับอันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อฟอร์มครับ
อ๋อชื่อฟอร์มอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุยี่สิบครับ
อ๋อเป็นน้องผมนะครับผมอันนี้ถามหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมถึงชอบเล่น Qi อะครับผม
ชอบเพราะว่ามันชนะฟอร์เรนครับก็เลยชอบ
อืม อ๋อแสดงว่าเรานี่เป็นคนที่แบบเกลียดฟลอเรนติโนเข้าไส้เลยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าแต่ก่อนนี่คือเจอฟอร์เรนทีไรก็คือแพ้เลนตลอดเลยครับแต่ว่าได้เล่นฉี่เงี้ยครับก็เลยชอบเพราะว่ามันชนะฟอร์เรนได้ครับ
อ๋อ อ่าก็ต้องบอกเลยนะครับว่าใครเจอเบบี้กลางอาณาเขต Qi ตัวนี้ใครกดฟอร์เรนมามึงโดนแน่นะครับผมอันนี้ขอถามได้ไหมครับปกติเล่น rune อะไรครับ
เล่นเจาะลอยครับ
อืมแล้วค่อนข้างแตกต่างกับพี่เนาะพี่นี่จะแบบเล่น rune คินะครับผมนี่ก็เป็นสไตล์ของอันดับหนึ่งนะครับเจาะร้อย set item ก็คงแบบมันเหมือนกันหมดทุกคนนะครับฉี
ใช่ครับ
อันนี้ถ้าสมมุติว่าแบบไม่ได้เล่นฉีเนี่ยจะเล่นตัวอะไรล่ะครับอยากรู้
ส่วนมากจะเป็นแพนด้าเป็นลิงอย่างเงี้ยครับ
อืมเล่นเล่นตัวแบบพริ้วๆ skill play แต่ตัวส่วนใหญ่ที่เราเลือกมานี่เอาชนะฟอร์เรนหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
โอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเริ่มเลยไหมครับพร้อมไหมครับเนี่ยได้ซ้อมมาบ้างเปล่าเนี่ย
พร้อมครับซ้อมมาแล้วครับ
โอ้โหซ้อมมาด้วยกูโดนแล้ววันนี้โอเคครับเราเล่นไปคอไปเลยนะครับงั้น
ได้ครับ
อย่าเอาจริงนะอ่อนให้พี่หน่อย
พี่พี่ต้องอ่อนให้ผมดิ
My punches are faster.
เอา <laughs> กำละกูทีนี้มี skin ใหม่แล้วยังครับ S Dreamer skin แป้งสามป่องซาว
มีแล้วครับ
อ่าดีมากครับผมสวยไหม skin นี้
สวยมากครับ
ตัวในเกมกับคน cos ใครสวยกว่ากัน
อันนี้ต้องถามพี่กิตแล้วครับ
ทำไมต้องถามพี่ว่าพี่ถามน้องเนี่ย
ไม่แต่ผมว่าในเกมน่าจะสวยกว่าครับแต่ว่าถ้าเป็น
อ่าใช่อ๋อพี่ก็ว่าตัวในเกมสวยกว่าเหมือนกันน้องเรานี่เข้ากันได้นะเนี่ย
โอเคครับพี่
เข้าใจเข้าใจอุ้ย
เฮ้ยผมคิดไว้แล้วว่าพี่ต้องเอา เอ็กซ์ คิว มา
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
น้องตัวมันเทาๆอย่างนี้ปกติอยู่แล้วปะวะ
ไม่แน่ใจอะพี่
พี่พี่ว่ามัน
I must
แต่ผม
ตัวมันเทาแปลกๆนะ
carry on my ancestors' legacy.
ใช่ผมเล่นห้าห้าคือมันไม่เป็นอย่างนี้นะพี่
อ๋อโอเคมันเป็นเฉพาะหมวดนี้อะไรกันเนาะอืมอืมอืมเห็นไม่ไหว
สี่ก่อนนะพี่
โดนตบสินะโดนตบแล้วสินะจะโดนแล้วสินะ
โอ้ผมไม่ได้เอา flicker มาดิ
อ่านี่ไงเราเราเลือก spell ผิดแล้ว
Family first.
นั่นแน่ นั่นแน่ โอ้โหเชิงหนาจัดเข้าไม่ได้เลยอ่ะ โหดจริงพี่ว่ามันไวไปนะหนึ่งนาทีป้อมแตกเนี่ย
นะ
เราจะโหดไปไหนอ่ะ
ผมซ้อมมาพี่ผมซ้อมมา
อ่าโอเคไม่อ่อนให้เลยนะกูว่ากูต้องเกาะป้อมยาวๆละทรงนี้โอ้โหเก้าร้อยกับสองพันในศาสตร์เงินห่างกันพันหนึ่งอุ้ยเชี่ยห่างกันประมาณแปดร้อยเลยเนี่ยทำเล่นไป
But right now, I need to feed my family.
เอางั้นเลยเหรอเอางั้นเลยเหรอ ตายนะตายเลยนะ โอเค
โอ้โห
อันนี้เราโยนให้ใช่ไหมไม่ต้องแกล้งก็ได้นะ <laughs> เราก็ใจดีเกินอ่ะโยนให้พี่เฉย
ผมไม่มีเอ็กคิวอะดิ
อ่า
โอ้โห
เอาละถือว่าได้สูสีเลยละกันจังหวะนี้ ตัดเลือดชิ้นแรกเหรอ นี่เป็นสูตรที่เราคิดค้นมาแล้วสินะ
ได้เลือดพี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหยอมเลยครับได้เลือดแบบนี้ก็วิ่งเลยสิครับผมรออะไรล่ะ <laughs> ได้เลือดก็ยอมสิครับ
พี่ครับปกติหนึ่งหนึ่งนี่เขาใช้กฎยังไงกันเหรอครับกฎแข่งนะครับ
ถ้าเป็นกฎแข่งที่แบบดูล่าสุดก็คือหนึ่งคิวจบเลย
ใครใครฆ่าได้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใครฆ่าได้ก่อนหรือไม่ก็ป้อมแตกแต่แล้วแต่กฎครับมันแล้วแต่ช่องด้วยอันนี้แบบพี่เล่นก็คือแบบ จบได้จบไง เกตไหวเปล่าวะ มีตัดเลือดกับไม่มีตัดเลือด อันไหนได้เปรียบ มาเห็นผลเยอะอยู่นะเนี่ย แต่เมื่อกี้
ตัดเลือดได้เปรียบ
อ่าแต่เลือดได้เปรียบจริงเมื่อกี้กดวีคไปยังอ่ะกดไปแล้วใช่ไหมอ๋อ
กดแล้วครับ
ตีไม่เข้าเลยวีคบวกตัดเลือดและรองเท้าเกาะของเรามีลูกไฟด้วยว่าผมต้องเกาะป้อมยาวๆหาตัดเลือดแล้ววะไม่รู้สึกสูสีเลย มาโอเค ให้มันแบบมีความเท่าเทียมกันหน่อย
อุ้ยโอ้โห execute
อืม เราลืม execute ว่ะดิ
ผมว่ามีสองเกมแล้วแหละพี่
ได้สองเกมได้พี่ว่าพี่จบไม่ได้วะ
ไม่ทันพี่
อ๋อ
วิเดียว
ฐานนี่ไง ทารอนเหรอ
Sometimes life is difficult.
อุ้ยไม่ทัน
เกือบ เสียวเลยเสียวเลย
ถ้าผมเอา execute มานี่พี่น่าไม่รอดนะพี่
เรียบร้อยครับเราไม่มีไงพี่เลยมั่นใจว่ามันฆ่ายากอยู่ ไม่งั้นพี่ก็ตายแล้ว เฮ้ย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เฮ้ย โหดเกิน โอ้ไม่กันก็โดนเอ็นว่ะ
อ๋อพี่
ยอมเลย จริงช็อตเมื่อกี้เอ็นได้แล้วแหละ
ผมต้องมีเกมที่
เอาอีกเกมแม่งั้น
ต้องมีเกมที่สองแล้วแหละพี่ชาย
จัดไปครับผมโอ้ยสู้ไม่ได้เลยว่ะต้นเกมนี่คือแบบยาบอ่ะสงสัยลองเปลี่ยนรูเล่นตามน้องมาดีกว่าว่ะโหดจริงโหดจริง
ผมว่าลูก ก็แรงนะพี่แต่ผมรู้สึกว่ามันต้อง มันต้องใช้จังหวะนิดนึงอะครับ
อืมเน้นตีไงสายพี่
แต่ถ้า ใช่ครับแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นเจาะร้อยนี่คือ combo เดียวก็คือตายครับ
อ๋อก็คือเราเคย test damage มาแล้วใช่ไหมว่ามันต่างกัน
ใช่ครับ
โอ้เอ้ยแต่พี่จดแล้วนะเกมนี้พี่จดแล้วนะว่าเราแบบเล่นวิวไหนชิ้นแรกอ่ะ
ได้เลยพี่
อ่าเกมนี้ขอลองวิวตามบ้างขออีกเกมแล้วกันนะครับรอบนี้เราลองแบบก๊อปตามน้องเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมเอ้ยแต่จริงๆผมว่าถ้าเราไปก๊อปตามเขายังไง skill play เขาก็เหนือกว่าอยู่แล้ววะเพราะฉะนั้นเราต้องต้องคิดอะไรให้มันแตกต่างไว้เล่นให้มันแตกต่างมันก็ต้อง
Self-enlightenment above all else.
แต่ผมว่า weak อะ แม่งดีจริงถ้าจะไปสู้ weak weak ชน weak ว่ะ weak ต้องชน weak ไปแล้วก็ rune rune ก็คือ damage เฮ้ย weak แต่เล่น rune เดิมผมว่า weak เล่น rune เดิมและเล่นสายคี ลองดูเวลาเราจะดวลกับเม็ดส้มเนี้ยนะครับเราต้องเจียมตัวเองไว้ว่าเราแบบจะสู้ด้วย skill play เราสู้เขาไม่ได้เพราะเขาเล่นบ่อยและเขาเก่งกว่าเราเพราะฉะนั้นเราต้องแบบหาเหลี่ยมวิธีการเล่นที่มันแบบ แตกต่างจากการเล่นปกติที่จะเอาไปชนะเขานิดนึง แต่ตัดเลือดชิ้นแรกสำคัญอันนี้รู้ละ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เฮ้ย เราเหมือนสลับฝั่งกันนะเนี่ย
ใช่พี่
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
เฮ้ยใช้ skill สองไปแล้วนี่หว่า
Sometimes life is difficult.
อืมใช้ก่อนเข้าที โอเค เคลียร์ก่อน ดีนะอยู่ในป้อมไว้ อ่ามีเจาะมีด้วย
ขีดครับออกอ่าของโรมกับไม่ออกนี่แตกต่างกันยังไงล่ะครับ
ก็เป็นเรื่องของ
Sometimes
moving speed แล้วก็ skill ที่เยอะขึ้นกว่าหนึ่ง
an argument.
skill ครับ แต่นี่มันสูตรพี่ที่แบบจะลองเอามาชนะน้องดูไง มันไม่สำคัญหรอก
โอ้โห
อยากลองอยากลองอยากลองสูตรอยากลองสูตร ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ สุดปัญญาของพี่แล้วนะ เออ ถ้าเกมนี้ชนะไม่ได้ก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว <laughs> จนปัญญาแล้ว แต่เลือดชิ้นแรกมันเห็นผลเยอะจริง
ฉี่แพ้มากพี่ตัดเลือดคือแบบ
ใช่
แพ้เลยอ่ะ
Family first.
อุ้ย มันตีไม่เข้าเลยวะ เกมบั๊กปะวะเนี่ย เอาเลยเหรอ
พี่ใจเย็น
เชี่ยเมื่อกี้วัดกันที่ยาเลยนะเนี่ย โอ้ยเก็บยาได้ก็น่าจะชนะ จะได้
My ancestors' legacy.
เชิงใส่กันไปมา
อุ้ยไม่โดนเนี่ย
โอ้เก็บไม่ทันอีกแล้ว เรานับเวลายาหรือเปล่า
Careful,
เนี่ยหรือ timing เรา
but right now I need to feed my family.
ดี
ปิงพยายาม
อ๋อ มีระเบิดนี่หว่า
พี่คิว
อย่าลืม มันไม่ได้เอาวิกมาเหมือนเกมที่แล้วนี่หว่า โอ้โห ช็อตเดียวน่าจะแพ้เลยว่ะ สิบวิ ไม่นะ ไปทัน
ผมให้
อันนะให้โอกาสด้วย
ครับพี่
ขอบคุณครับ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ย่าเข้มจริง เมื่อกี้เราตั้งใจผลักใส่ป้อมเลยใช่ไหม
Allow me to show.
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ฉีเขาจะไม่รู้กันนะ ว่าแบบผลักใส่ป้อมแล้วมันก็ติด stun เหมือนกัน เอาละเซตเดิม มุกนี่แหละ คือเดิมอีกแล้วกู
บ้านของเรากำลังถูกโจม
คือเดิมอีกแล้ว มันเก่งจริงไอ้ซอด น้อง อ่อนให้พี่หน่อยก็ได้นะ
Sometimes a fight beats an argument.
มึงเลย control ใส่กูด้วย พี่ดูอยู่แล้วน้อง พี่ไม่มีดวงกับยาหรอกเกมเนี้ย พี่พยายามแย่งน้องมาสามรอบแล้ว อืม เชื่อหรือว่ามันเป็นพลังของเม็ดส้มวะ ที่เราไม่สามารถสู้น้องเขาได้ เนี่ยเดี๋ยวลอง ผมมีดาบคลิปุ๊บ เขาเรียกว่าเล่นสู้ด้วยดวงครับ เราไม่เน้นด้วย skill play ถ้าเราดวงคีดีเราก็สู้น้องเขาได้ เอาละกูเรื่องในเรื่องของไสยศาสตร์ละจังหวะนี้ ผลักใส่ป้อม อืม ได้สูตรน้องเขาบ้างแล้ววะ อ่ะ โอเคน้อง พี่รู้อยู่แล้วแหละ ว่าเกมเนี้ยมันไม่ให้พี่หรอก
โจมตี
อะไรวะกูเก็บยาสี่รอบกูสู้น้องเขาไม่ได้สี่รอบแล้วเนี่ย โอ้ พี่ยอมแพ้แล้วน้องพี่
ผมว่า ตัว
พี่ว่าดวงเก็บยาพี่มันไม่ใช่วะ มันไม่ได้จริงวะโอ้ ดวงเก็บยากูโอ้ก็จบไปแล้วนะครับกับฉีอันดับหนึ่งไอสัตว์สองศูนย์สู้ไม่ได้เลยนะจริงๆอะถ้าน้องเขาจริงนี่คือแบบเราไม่น่ามีโอกาสได้สู้เลยเนี่ยโห damage ก็ต่างกันเยอะสมแล้วนะครับที่เป็นฉีอันดับหนึ่งจริงๆแม่งสู้ไม่ได้จริงจังเลยเออ โหดเกินโอเคครับเดี๋ยวผมจะฝากให้น้องเขาแปะช่องทางการติดตามนะครับผมสามารถพูดได้เลยนะครับน้องชื่อน้องอะไรนะครับ
ชื่อฟอร์มครับ
อ๋อชื่อฟอร์มนะครับผมนี่นะครับผมผมก็เปิดโปรไฟล์ไว้ให้ได้ดูแล้วนะครับผมนี่ตามนี้เลยใช่ไหม TikTok
ใช่
Baby กลางอาณาเขตฉีอันดับหนึ่งของไทยบอกเลยนะครับว่าคนนี้ของจริงนะครับเออของจริงจัดๆเลยนะยังไงขอบคุณน้องฟอร์มมากนะครับผมที่มาเล่นกับพี่วันนี้โอ้โหยับเลยกู
ครับพี่
ครับผมไว้โอกาสหน้าจะมาขอแก้มือใหม่นะครับแม่งสู้ไม่ได้จริงว่ะ